ยินดีต้อนรับสู่ช่อง USA Auto Car Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์สุดล้ำการวิเคราะห์เชิงลึกและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับพาหนะนวัตกรรมจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์สมรรถนะสูง รถ เอส ยู วี ไฟฟ้า หรือแม้แต่รถไฟแห่งอนาคตเรานำเสนอครบทุกเรื่อง และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถไฟความเร็วสูงแห่งปี สองพันยี่สิบห้า จากประเทศไทยที่มีชื่อว่า Thai Skyliner เก้าพัน ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทย Skyliner เก้าพัน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถไฟธรรมดาแต่มันคือการปฏิวัติวงการคมนาคมทางราง ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วความหรูหราและความยั่งยืนเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ระดับชาติของไทยในการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานการเดินทางและเชื่อมต่อภูมิภาคอย่างทันสมัย รถไฟรุ่นนี้ทำความเร็วได้สูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง จัดอยู่ในกลุ่มรถไฟเชิงพาณิชย์ที่เร็วที่สุดในโลก ทัดเทียมกับชินคันเซ็นของญี่ปุ่นและฟุกซิ่งของจีน ตัวรถผลิตจากวัสดุผสมระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียม ทำให้มีน้ำหนักเบาและแอโรไดนามิกสูง ด้านหน้ามีดีไซน์เรียวยาวเพื่อลดแรงต้านลม และยังให้รูปลักษณ์ทันสมัยที่โดดเด่น ทุกองค์ประกอบได้รับการออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งด้านความเร็วความมั่นคงและการประหยัดพลังงาน ภายในรถไฟผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับความสะดวกสบายเหนือระดับ ห้องโดยสารแบ่งออกเป็น สาม ระดับได้แก่ชั้นประหยัดชั้น Executive และชั้น Royal ชั้นประหยัดมีที่นั่งตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมพนักพิงศีรษะที่วางเท้าและหน้าจอความบันเทิงชั้น Executive เพิ่มความกว้างขวาง เบาะหนังปรับเอนได้พร้อมไฟส่องสว่างอัตโนมัติและ Wi-Fi ฟรีสำหรับชั้น Royal คือความหรูหราสูงสุด ด้วยพออดส่วนตัวที่นั่งปรับนอนได้เต็มที่หน้าต่างอัจฉริยะพร้อมระบบความเป็นส่วนตัว และบริการอาหารชั้นเลิศแบบ Full Course เทคโนโลยีใน Skyliner เก้าพัน ล้ำหน้าอย่างแท้จริงทุกที่นั่งมาพร้อมผู้ช่วย เอ ไอ ส่วนตัวควบคุมได้ทั้งแสงสว่างอุณหภูมิและระบบความบันเทิงผ่านเสียงหรือหน้าจอสัมผัส ตัวรถยังมีระบบจัดการอัจฉริยะที่ควบคุมการกระจายพลังงาน ตรวจสอบสภาพราง และดูแลความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ จุดเด่นที่น่าประทับใจอีกอย่างคือด้านสิ่งแวดล้อม รถไฟนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าร่วมกับแบตเตอรี่ที่ชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ทำให้ปล่อยมลพิษแทบเป็นศูนย์มีระบบเบรกพลังงานย้อนกลับที่สามารถกักเก็บพลังงานจากการเบรกมาใช้ใหม่ เสียงรบกวนลดลงอย่างชัดเจนด้วยระบบกันเสียงและล้อที่ใช้เทคโนโลยีลดแรงเสียดทาน ด้านการเชื่อมต่อ Skyliner เก้าพัน ถือเป็นก้าวกระโดดรถไฟสายใหม่นี้จะเชื่อมเมืองสำคัญอย่างกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ภูเก็ต และขอนแก่นในเวลาไม่กี่ชั่วโมง สนับสนุนทั้งการท่องเที่ยวการเดินทางเพื่อธุรกิจและการค้าข้ามพรมแดนในอนาคตกับลาว กัมพูชาและมาเลเซีย ระบบความปลอดภัยของรถไฟรุ่นนี้ก็ล้ำหน้าไม่แพ้กัน มีเรดาร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางระบบบำรุงรักษาอัตโนมัติด้วย เอ ไอ การขึ้นรถด้วยการสแกนไบโอเมตริก และระบบหยุดฉุกเฉินอัตโนมัติตัวถังยังออกแบบให้สามารถดูดซับแรงกระแทกได้สูง ผ่านการทดสอบมากกว่า ห้าพัน ชั่วโมงทั้งในสภาพอากาศฝนตกอุณหภูมิสูงและเหตุการณ์ฉุกเฉินจำลอง ประสบการณ์ของผู้โดยสารยังได้รับการยกระดับด้วยระบบกันสั่นสะเทือนและรางแบบพิเศษที่ทำให้การเดินทางราบเรียบ แม้ว่าความเร็วจะเกิน สี่ร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อาหารบนรถมีให้เลือกหลากหลายทั้งอาหารไทยอาหารนานาชาติและเมนูวีแกนปรุงสดจากครัวภายในรถ Skyliner เก้าพัน ยังออกแบบมาให้เข้าถึงได้สำหรับทุกคน ทั้งทางลาดสำหรับรถเข็นระบบลิฟต์อัจฉริยะเสียงและสัญญาณนำทางสำหรับผู้พิการทางสายตา และบริการช่วยเหลือเรียลไทม์ที่นั่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามจำนวนผู้โดยสารในแต่ละเวลา รัฐบาลไทยมีแผนจะเปิดให้บริการ Skyliner เก้าพัน มากกว่า หกสิบ ขบวนภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก โดยหลายสายได้เริ่มก่อสร้างแล้ว กระแสตอบรับจากสาธารณชนเป็นไปในทางบวกมาก และผู้โดยสารกลุ่มแรกต่างชื่นชมในความตรงต่อเวลา ความสะอาดการใช้เทคโนโลยีและความสะดวกสบายถือเป็นต้นแบบที่หลายประเทศกำลังจับตามอง Skyliner เก้าพัน ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือคำประกาศถึงอนาคตของการเดินทาง ที่ผสมผสานระหว่างความเร็วความยั่งยืนเทคโนโลยีและความหรูหราได้อย่างลงตัวหากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีหรือแค่อยากเดินทางอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของรถไฟไทยสกายไลเออร์ เก้าพัน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณ และอย่าลืมกดติดตามช่อง USA Auto Car Review พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ล่าสุดจากเรา